สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลนะคะ ลัคนาตุลย์สำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ว่าคนรักเก่ามีเกณฑ์กลับมาไหมสถานการณ์ความคิดความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคเรามาดูสถานการณ์ นะคะ ชาวตุลย์ที่รอรักเก่านะคะ เป็นยังไงบ้างเดือนนี้ King of Pentacles Chariot นะคะ Hermit Ace of Swords สองดาบ ยังอยากที่จะแบบว่าคิดถึงคนเก่าอยู่ปิดหัวใจ ค่อนข้างที่จะปิด ประตูนะคะ ยังไม่โอเคที่จะเปิด ใจ อีกอย่างหนึ่งน่าจะยังไม่มีใครถูกใจเข้ามาด้วยแหละประเด็นน่ะนะคะ มันก็เลยทำให้เรายังคิดวนเกี่ยวกับคนเก่าอยู่นะคะ อ่ะปัญหาตรงนี้มันก็คือ Ace of Swords นะคะ แล้วก็สองดาบมันเป็นไพ่ของปัญหาเนาะ ปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารใจคุณก็อยากที่จะ ติดต่อหรือว่าอยากคุยกับเขาอะไรบางอย่างแต่ว่ามันทำไม่ได้นะคะ ไม่สามารถที่จะ ทำได้นะคะ ทีนี้คนรักเก่าของคุณ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเขาในเดือนกุมภาพันธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ Magician ค่ะ สิบเหรียญน่าจะมีความรักครั้งใหม่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้เติมเต็มกันแบบขนาดนั้นนะ มันไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องราวของความรักมากมายนะคะ ในที่นี้บอกเลยว่าเด่น ธาตุที่เด่นก็จะเป็นธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์นะคะ กุม เอ่อ ไม่ใช่กุมสิ มีนกรกฎหรือพิจิกนะคะ ที่เด่นๆเลยในที่นี้ เอ่อ เหมือนด้านความรักของเขาอะค่ะ น่าจะแบบว่าเป็นฟีลที่ เอ่อ เหมือนกับว่าต้องปรับตัว อืม ให้เข้ากันให้ได้นะคะ น่าจะมีเรื่องของครอบครัว เรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน ความ เอ่อ ความสัมพันธ์นะ แต่ถามว่ามันแย่ไหม มันก็ไม่ได้แย่นะคะ ไพ่มันก็ไม่ได้แบบขึ้นมาในลักษณะที่แย่ขนาดนั้น ก็ถูๆไถๆไปได้เรื่อยๆ ก็มีความสุขแฮปปี้กันไปนะคะ แต่ในความสุขนั้นน่ะ มันมีสักวินาทีไหม ที่แบบว่า ยังคิดถึงเรา อืม มันมีสักวินาทีไหมที่เขาแบบว่านึกถึงเราหรือยังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่า รู้สึกยังไงกับเรานะคะ โอเค มาดูซิเขารู้สึกยังไงกับคุณ Hangman The Star สามไม้เท้า ทำไมเขารู้สึกแบบ เขารู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ ไม่อยากกลับไป รู้สึกไม่ได้อยากกลับไป ถามว่าคิดถึงไหม แทบจะไม่ เหมือนเขาเดินหน้าก็คือเดินหน้าเลยอะ ไม่รู้ว่าจบกันแบบไม่โอหรือเปล่านะ แต่สิ่งที่เขารู้สึกในเดือนกุมภาค่ะ ค่อนข้างที่จะดิ่ง ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่อยากไปแตะต้องอะไร ไม่อยากไปนึกถึงอะไรมากมาย ถ้าเลือกที่จะเดินหน้าแล้วคือหันหลังก็คือหันหลังนะคะ เขาพยายามทำตัวแบบไม่สนใจนะคะ พยายามที่จะให้ชัดเจนว่าเขามีคนคุย เขามี มีแพลนในเรื่องของความรักอยู่นะคะ นั่นเอง แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา King of Wands สองไม้เท้านะคะ คุณยังคิดถึงเขาอยู่ คุณอยากติดต่อสื่อสาร อยากเคลียร์อะไรสักอย่างในใจนะคะ เพราะว่าคุณยังรักเขาอยู่ สองถ้วย คุณยังตัดใจจากเขาไม่ได้ ยังเฝ้ารอ เฝ้ารอว่าจะมีสักวันหนึ่งที่ คุณจะ เอ่อ ตัวเขาอ่ะ จะ ส่งข้อความหรือโทรมาหรือมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารอะไรกันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเขามีอะไรในใจ อยากจะบอกคุณไหม สิ่งที่อยู่ในใจของเขาที่อยากจะบอกคุณแต่มันบอกไม่ได้ พูดไม่ได้ แต่คิดอยู่ในใจนะคะ ดูสิ Nine of Swords หกเหรียญ Ace of Pentacles อืม อยากให้รู้ว่า ถามว่าเป็นเพื่อนกันได้ไหม ถ้าคุณฟีลแบบว่า ไม่ได้แบบว่าอยากให้กลับมารักกัน หรือมีการหึงหวงอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเป็นเพื่อนกันได้ไหม ก็ยังได้สำหรับเขา เขาก็ไม่ได้รังเกียจหรือว่าโกรธแค้นอะไรเรา แต่เขารู้สึกว่า เขาอยากให้คุณได้ให้โอกาสตัวเอง เปิดโอกาส เปิดใจ แล้วคุณจะได้เจอกับความรักที่มันเหมาะกับคุณ พอดีกับคุณจริงๆ ที่มันเป็น อะไรที่มันเหมาะกับคุณมากกว่าที่ มากกว่าตัวเขาอะค่ะ เพราะตอนนี้เหมือนเขาจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ โอเค มันยังมีความแตกต่าง มันมีสิ่งที่ต้องปรับ แต่เขามองดูแล้ว มันสามารถปรับแล้วก็เข้ากันได้ พอดีกันได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นโอกาสที่จะได้กลับมานะคะ ของชาว เอ่อ ของคนรักเก่าของชาวตุลเนี่ย ก็ค่อนข้างน้อยนะคะ ค่อนข้างน้อยเลย เอ่อ แต่ก็ยังไม่ได้สรุปทั้งหมดนะ เพราะว่าเราจะมาแยกอีกทีหนึ่งนะคะ ของราศีนะ สิบสอง ราศีอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าราศีไหนมีเกณฑ์กลับมาบ้างนะ มันก็พยายามนะคะ ที่จะทำให้คลิปเนี่ยมันละเอียดมากขึ้นนะคะ ทำมา สองสาม ปีแล้วเนี่ย <laughs> คลิปนี้นะคะ คลิปคอนเทนต์นี้นะคะ ทำแบบนี้มา สองสาม ปีแล้ว ทีนี้เรามาดูบทสรุปนะคะ บทสรุปคนรอนะคะ เป็นยังไง แปดไม้เท้า Page of Pentacles อยากสื่อสาร อยากเข้าไป แต่อย่าเลยบอกเลย ถ้ากลับเข้าไปเนี่ย ในความสัมพันธ์ของคนเก่าเนี่ย มันจะกลายเป็นรักสามเส้าขึ้นมาทันทีนะคะ มันจะกลายเป็นรักสามเส้า มันจะกลายเป็นว่าตัวเราอะ กลับไป เป็นที่สอง เป็นความผิด กลายเป็นคนผิดในความสัมพันธ์ไปเลย บอกว่า เอ่อ สำหรับคนเก่า สำหรับตัวคุณเองอะนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณเลือก มันอยู่ที่คุณเลือกว่าคุณเลือกที่จะเข้าหาคนรักเก่าคุณ แล้วไปเป็นลักษณะของมือที่สามหรือเปล่า หรือคุณจะเปลี่ยนแปลง หันเข็มทิศไปที่ การเปิดโอกาสให้กับตัวเอง กับความรักครั้งใหม่ Hermit นี่มันเหมือนกับว่าเป็นไพ่ มันไม่เชิงว่านักบวช แต่มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนคล้ายๆถือศีลน่ะ คือทางนึงดีทางนึงไม่ดีมันอยู่ที่ตัวคุณเลือกแล้วนะคะ ไพ่แค่แนะนำได้เท่านั้นเอง ต่อไปไพ่ความรักค่ะ อ่า รักครั้งใหม่ Express your love นะคะ ถ้าคุณรู้สึกดีนะคะ attraction เป็นความรักครั้งใหม่ที่มีแรงดึงดูด ต่อกัน คือเหมือนกับว่าได้เจอได้รู้จักเนี่ย ก็รู้สึกว่าเหมือนรู้จักกันมานานมาก เหมือนรู้จักกันมานาน มันเป็นฟีลที่มัน deep inside อยู่ข้างในอะค่ะ เนี่ยค่ะ มองว่าความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ถามว่าโอเคไหม ก็น่าจะโอเคอยู่นะ โอเค ไพ่มันเน้นไปที่ว่าคนใหม่ แสดงว่า คุณอาจจะต้องเบนเข็ม ไปที่การ move on การเดินหน้านะคะ แล้วก็เปิดใจให้ตัวเองนะคะ ได้เจอกับรักดีๆ รักครั้งใหม่ที่เหมาะกับคุณจริงๆนะคะ ต่อไป เรามาดู สิบสอง ราศีกัน สิบสอง ราศีนะคะ เริ่มที่เมษนะคะ เมษจะกลับมาหาตุลไหมคะในเดือนนี้ โอ้ Nine of Cups เดี๋ยวดูก่อน โอเค The Star มีเกณฑ์นะคะที่จะได้คุยกันนะคะ ได้ติดต่อสื่อสาร จากเดิมที่เขาโกรธหรืองอนหรืออะไรเนี่ย ถามว่าคุณทักไปหรือโทรไปเนี่ย มันโอเคไหม ก็โอเคนะคะ มัน ไม่ได้เป็นคำตอบที่แย่ แต่ว่ามันจะเป็นในลักษณะของมิตรนะคะ ไม่ใช่คนรัก เหมือนเดิม ไม่ใช่ในลักษณะของชู้สาว หรือเรื่องราวของความรู้สึกความรัก แต่มันเป็นในลักษณะของความเป็นมิตร อืม นะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะกลับไป ในลักษณะของความสัมพันธ์ที่เหมือนเคยคบกันอะ เขายังไม่โอเคนะคะ เขายังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะกลับไปอย่างนั้น เพื่อนเป็นเพื่อนกันคุยกันสัพเพเหระได้ไหมก็ได้อยู่ ต่อไปค่ะ พฤษภ แปดถ้วยไง หันหลังไง เก้าดาบ Magician หกดาบนะคะ Ace of Wands ดูแล้วสำหรับ พฤษภนะคะ เขา เขาพยายามที่จะตัดใจจากคุณอยู่นะ เหมือนใจเขาถามว่ารักไหม ก็ยังรักอยู่แต่จำใจที่จะต้อง move on จริงๆ เหมือนอะไรหลายๆอย่างอะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไปเริ่มต้นใหม่เขา move on อะ น่าจะทำให้ลักษณะของความรักแล้วก็ชีวิตของเขาน่าจะดีขึ้นกว่านี้ ถามว่าเขาลืมคุณหรือยัง ยังไม่ลืมนะคะ ยังนึกถึงอยู่ แต่มันเป็นนึกถึงในลักษณะของความเจ็บปวดนะคะ เจ็บปวดเสียใจนะคะ ต่อไปเมถุนนะคะ เมถุนจะกลับมาหาตุลไหม สิบดาบ รุนแรง สี่ไม้เท้านะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ เดอะซัน เจ็บมากค่ะ เจ็บจนไม่เอาแล้วนะคะ เจ็บจนไม่อยากกลับไปเจ็บอีก หรือในอีกทางหนึ่งเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บมากนะคะ เจ็บมากจนเขาไม่กล้าที่จะกลับไปหาคุณนะคะ แล้วเขาเลือกเส้นทางใหม่นะคะ เลือกเดอะซัน การเริ่มต้นชีวิตใหม่ สี่ไม้เท้าที่จะมีอะไรที่แบบเป็นความสุข ตอนนี้ถามว่ามีคนคุยหรือเปล่าก็มีนะคะ มีมากกว่าหนึ่งคนกำลังคุยคุยดูดูกันนะคะ ว่าเออนิสัยยังไงนู่นนั่นนี่นะคะ ต่อไปนะคะ กรกฎ กรกฎจะกลับมาหาตุลไหม สี่ไม้เท้าอีกแล้ว สามไม้เท้า Magician The World ชัดมากค่ะว่าเขาต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ แล้วเขาก็หันหลังให้ตัวเราด้วยนะคะ บวกกับบางคนในที่นี้นะคะ บล็อกกันนะคะ ทำให้ติดต่อสื่อสารหรืออะไรไม่ได้หรืออาจจะบางคนเนี่ยจะเป็นการบล็อกกันทางความรู้สึกนะคะ ไม่มองหน้าทำเมินเฉยแบบว่า ทำเป็นไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย เออ สร้างกำแพงอะไรบางอย่าง ต่อไปสิงห์นะคะ สิงห์จะกลับมาหาตุลไหม สิบถ้วย Chariot The Moon เขาคิดถึงคุณแต่เขากลับมาไม่ได้ เพราะว่าความรักครั้งใหม่ที่มีอยู่นะคะ คิดถึงนึกถึงค่ะ ยังไม่ลืมคุณนะคะ ยังกอดเก็บความรู้สึกทุกอย่างไว้ แต่กลับไปไม่ได้ เพราะปัจจุบันของเขานั่นเอง ต่อไป ต่อไปกัน Page of Swords โอ้เขายังเคืองเราอยู่เลยอะ เหมือนเขายังเคืองคุณอยู่เลยนะคะ แบบว่าไม่สนไม่แคร์ no สน no care อะไรทุกสิ่ง ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีในเรื่องของการทะเลาะหรือปัญหาที่มันวุ่นวายเนื่องจากอีโก้ แล้วก็คำพูด แล้วก็อารมณ์ ค่อนข้างแรงนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เชิดอะ เขารู้สึกว่าเขาแบบทำตัวเชิดมากนะคะ เขาเจอกับรักครั้งใหม่ค่ะ กำลังดูดูกันอยู่ อืม แล้วเขาก็ยังรู้สึกเคืองๆเราอยู่เหมือนกันนะคะ ยังไม่ลืมนั่นเอง ยังไม่ลืมแบบว่ามหากรรม มหากรรมการ ทะเลาะกันจนเลิกกันนะคะ ต่อไปตุลค่ะ ตุลจะกลับมาหาตุลหรือเปล่าคะ กลับมาไหมคะ โอเค Justice นะคะ สองดาบนะคะ เจ็ดดาบ โอ้ มีเกณฑ์กลับมานะคะ แต่กลับมาในลักษณะที่ไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาน่าจะแอบใครมานะคะ ปัจจุบันเขามีคนใหม่ที่กำลังคุยหรือดีลอยู่มากกว่าหนึ่งคนนะคะ บวกกับว่ากลับมาเนี่ย เขาอาจจะต้องการผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะ เขาจะเป็นคนที่จะติดต่อตัดสินใจติดต่อมาหาคุณเองนะคะ ในที่นี้ถ้ายังไม่ได้ตัด ถ้ายังไม่ได้ติดต่อมาเขายังส่องคุณอยู่นะคะ ยังส่องยังอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง คุณยังคิดถึงเขาอยู่ไหม คุณเป็น อย่างนั้นอย่างนี้ โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ดังนั้นการกลับมาครั้งนี้ก็ต้องดูดีๆสักนิดนึงนะคะ ดูดีๆ เพราะว่าไม่ได้มาเพราะใจนะ มาเพราะ ความหลง มาเพราะความโลภอะไรสักอย่างหนึ่ง ต่อไปค่ะ พิจิก กลับมาหาตุลไหม The World โห ชัดมาก เขามีคนใหม่แล้วนะคะ เขามีการเริ่มต้นใหม่แล้วนะ กับคนที่ทำงานนะคะ หรือคนคนนี้สามารถ support เขาเรื่องของการงาน ความมั่นคงของชีวิตได้นะคะ โอเค ต่อไป ธนูนะคะ ธนูจะกลับมาไหม สองไม้เท้า สองดาบนะคะ เจ็ดไม้เท้า The Star นะคะ หืม ยังไม่กลับมานะคะ ยังไม่กลับมาเพราะว่ามีในเรื่องของปัญหานะคะ ก็คือ เอ่อ เกี่ยวกับคนรอบข้าง ที่ไม่โอเคกับเราหรือตัวเขานะคะ ปัญหาเกี่ยวกับมนุษย์นะคะ อืม อุปสรรคตรงนี้บวกกับ เขาคิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก ก็รู้สึกว่ามันคงไม่โอเคมั้งที่จะกลับไป อาจจะไม่ได้มีความสุข มันก็จะมีปัญหาเดิมๆนู่นนั่นนี่ เขาคิดเยอะมากนะคะ อืม ต่อไปนะคะ มังกร Hermit คิดถึง ยังคิดถึง อยากจะแก้ไขอะไรสักอย่าง มีโอกาสที่จะกลับมา อาจจะมีการติดต่อมาจากตัวเขานะคะ มีการติดต่อมาจากทางตัวคนเก่า เอ่อ ชาวอะไรนะ ชาวมังกรเนี่ยแหละนะคะ แต่อย่าคาดหวังอะไรมากมาย ความรู้สึกความคิดถึง การได้กลับมาคุยเนี่ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนเป็น เป็นเฟรนด์อะ เป็นมิตรที่ดีมากกว่า เหมือนตอนนี้เขาเจอกับปัญหาที่มันไม่โอเค แล้วเขาเหนื่อย แล้วเขา เขานึกถึงคุณน่ะ เขามองว่าคุณสามารถที่จะช่วยปัญ เอ่อ แก้ปัญหาของเขาได้นะคะ ไม่ได้กลับมาในลักษณะของชู้สาว คิดถึงรักนั่น อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ต่อไป กุมนะคะ Ace of Wands โอเค Judgment ควรจะได้ยินข่าวคราวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขานะคะ เขายังไม่พร้อมกลับมานะคะ ยังมีไฟอยู่ในใจนะคะ ยัง ยังมีแบบครึ่งเครื่อง ความรู้สึกยังไม่พร้อมที่จะคุย ไม่รู้จะคุยอะไรนะคะ อืม แล้วเขารู้สึกว่าเราสองคน คุณกับเขาอะไรเงี้ย เข้ากันได้ยากนะคะ เข้ากันไม่ค่อยได้ ใช้อารมณ์ ใช้คำพูดมากเกิน คนนึงก็ใช้อารมณ์ คนนึงก็ใช้คำพูดที่แบบว่าทิ่มแทงกัน ซึ่งมันรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยแฮปปี้แล้วนะคะ ต่อไป มีน มีนจะกลับมาหาตุลไหม Magician Temperance มีโอกาสได้กลับมานะคะ เป็นลักษณะของ ของความรู้สึกดีๆ คือปกติตอนนี้เขาอะมีคนคุยแล้วนะคะ รักพี่เสียดายน้องนะคะ คนคุยใหม่ก็มีคน เอ่อ คนเก่าก็อยากกลับมานะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้คุยติดต่อกันนะคะ เอ่อ แต่บอกเลยว่ามันอาจจะมีปัญหาเล็ก เล็กน้อยนะคะ อาจจะมีปัญหาที่ทำให้คุณมีคำถามในใจว่าตกลงว่ากลับมาเพื่ออะไรวะ กลับมาทำไม กลับมาไม่ได้คบกันหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้กลับมาคบเหมือนเดิมนะคะ กลับมาทำให้คุณรู้สึกว่าปั่นหัวคุณอีกรอบนึงอ่ะ อืม โอเคนะคะ คลิปของชาวตุลนะคะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ